สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Phoon Phoon Channel นะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนนะคะ เดินทางไปกับเราค่ะ โดยการโดยสารรถไฟแล้วก็รถบัสนะคะ จากรัฐทรูเกาไปยังรัฐวาเลค่ะทุกคน เหนือจะลดใต้ไปเลยนะคะ ไปดูกันนะคะว่าตลอดทางเนี่ยเราจะพบเจออะไรกันบ้าง วิวข้างทางจะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ พอเราเริ่มนั่งรถไฟลงไปทางหลังจากเเมืองหลวงลงไปนะคะ ทางใต้นะคะ ก็วิวก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ทุกคนก็จะพบกับภูเขาทะเลสาบนะคะ แล้วก็เห็นแบบเทือกเขาที่สูงขึ้นนะคะ เพราะว่าแถบภาคใต้เนี่ยจะเป็นอะไรที่สวยงามสะพรึงมากค่ะ สวิตเซอร์แลนด์ของแท้ค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะเราก็ได้ย้ายจากรถไฟนะคะ มาต่อรถบัสเพื่อที่จะขึ้นไปบนเขากันค่ะทุกคน ยิ่งสูงวิวยิ่งสวยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ยิ่งสูงยิ่งสวยแล้วก็ยิ่งเสียวค่ะทุกคน เพราะว่ารถบัสนะคะ ขับไม่ช้านะ ขับไวอยู่ แล้วก็ข้างทางไม่ค่อยมีที่กั้นนะคะทุกคน ก็จะแบบสวยๆเสียวๆหน่อยนะคะ นั่งไปลุ้นไปค่ะ นี่นะคะ ข้างทางก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เขาก็จะมีที่กั้นแบบเล็กๆเนาะ เตี้ยๆนะคะ ตามที่เห็นแบบนี้นะคะทุกคน แต่ว่าเนาะ ถ้าแบบประมาทนิดเดียวก็คือไหลเลยค่ะ ลงไปข้างล่างเลยค่ะทุกคน ดูสิคะ อุ้ยสูงมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นสูงไปกว่านี้อีกนะคะ ทางโค้งก็เยอะมากค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาเจอกับทางที่แคบมากนะคะ รถวิ่งได้เลนเดียวค่ะ แล้วดูข้างทางเราสิคะ เหวดีๆนี่เองเลยนะจ๊ะทุกคน นี่นะจ๊ะ โอ้ย เธอ แล้วเขาก็จะแบบสวนกันแบบสลับกันนะ อืม เนี่ย รถเมล์หยุดก็เพื่อที่จะให้รถคันอื่นไปก่อน แต่ว่าตอนนี้รถคันอื่นนะคะ ก็หยุดให้ รถเมล์ค่อยๆขยับไปค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบ ทุกคนเป็นเหวเป็นหินน่ะ เออ ยิ่งสูงนะคะ ทางก็จะยิ่งแคบลงนะคะทุกคน นี่จ้า เจอโค้งไปอีกหนึ่งกลุ่ม นะคะ ที่นี่นะคะ เขาขับรถกันแบบเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันมากเลยนะ ทุกคนดูเห็นปะ รถแบบว่า พอรถเมล์เห็นฝั่งนู้นเยอะนะคะ เขาก็จะให้ รถจากฝั่งนู้นไปก่อนนะคะ เห็นไหม เขาก็จอดหยุดหยุดไว้ตรงทางโค้งนะคะ แล้วก็รถฝั่งนู้นไป อ่ะทีนี้พอรถเริ่มซาแล้ว รถเมล์ก็ขยับค่ะ อ่ะคันนี้มาทีหลังนะคะ คันนี้ก็ต้องหยุดให้รถเมล์ค่ะ แบบนี้ค่ะ อ่ะพอรถเมล์ไม่พ้นใช่ไหมทุกคน เขาก็ต้องถอยนะคะ แบบนี้เลย ถอยไปจ้า ถอยไปจ้า มาทีหลังต้องเป็นฝ่ายถอยนะจ๊ะ เรียบร้อยค่ะ ไปต่อได้เลยนะคะ เห็นทางฝั่งนู้นไหมคะทุกคน และนั่นก็คือทางที่เราผ่านมาค่ะ ดูสิ หวาดเสียวแค่ไหน ต่อรถบัสอีกหนึ่งคันค่ะ คันสุดท้ายเพื่อไปยังจุดหมายปลายทางของเรานะคะ ลืมบอกว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางไปบ้านเพื่อนกันค่ะ แต่ว่าไม่ขอบอกนะคะว่าที่ไหน ขอเก็บไว้เป็นความลับนะคะ บอกแค่ว่าเป็นรัฐวาเลแล้วกันนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เราก็ใกล้จะถึงบ้านเพื่อนแล้วค่ะ การเดินทางทั้งหมดนะคะ รถเมล์สองต่อ แล้วก็รถบัสสองต่อค่ะ
ทุกคนสังเกตไหมคะว่าพอเราขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มเห็น หิมะแบบประปรายค่ะทุกคน แล้วก็พอเราขึ้นสูงไปอีกเนี่ย แล้วเราก็จะเห็นหิมะเพิ่มขึ้นค่ะ แต่สังเกตไหมคะว่าด้านล่างเนี่ยแทบจะไม่มีหิมะเหลือแล้วนะคะ เพราะว่าปีนี้ร้อนมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ยิ่งสูงวิวยิ่งสวยไปเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าข้างบนนะคะยังมีหิมะอยู่นะคะ นะคะแล้วก็สังเกตนะคะทุกคนว่าบ้านบนเขานะคะ ส่วนมากนะคะจะเป็นสไตล์บ้านไม้นะคะ หรือว่าเขาเรียกกันว่าสไตล์สวิสอ่า Swiss Chalet นะคะ chalet นั่นเองนะคะ Swiss Chalet ก็คือบ้านไม้สไตล์สวิสนะคะ สวิสฝรั่งเศสประมาณนั้นนะคะ แถบนี้นะคะทุกคนจะติดกับฝรั่งเศสนะคะ คนที่นี่จะพูดภาษาฝรั่งเศสนะคะทุกคน พอเรามาเนี่ยเราก็ต้องพูดภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าเราไม่เข้าใจภาษาฝรั่งเศสค่ะทุกคน เพราะว่าฝั่งที่เราอยู่ใช้ภาษาเยอรมันนะคะ และแล้วเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเดินทางครั้งนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับเรานะคะ แล้วก็ได้รับชมวิวสวยๆไปกับเรานะคะ ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปไหนก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ถึงที่พักแล้วค่ะ ดูห้องนอนของเราน่ารักไหม คุณเพื่อนจัดให้น่ารักมากเลยค่ะ บวกกับวิวสวยๆ ตื่นมาแบบฟินๆ นะคะ โอ๊ย ไปละ บ๊ายบายค่ะ